นะคะ รวมไปถึงมีการแสดงประกอบแสงสีเสียงนะคะ การแสดงเทียนพรรษาภาคกลางคืนด้วยค่ะ ซึ่งก็ต้องรอชมก่อนนะคะว่าขบวนเทียนพรรษาจากชุมชนวัดใดนะคะ จะคว้ารางวัลตำแหน่งนะคะ ชนะเลิศในแต่ละประเภทไปครองได้ค่ะ ซึ่งในส่วนของประเภทแกะสลักขนาดใหญ่ในปีนี้นะคะ ชนะเลิศค่ะจะได้รับถ้วยรางวัลพระราชทานนะคะ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พร้อมรางวัลเงินสด สองแสน บาทค่ะ ส่วนในประเภทแกะสลักขนาดเล็กนะคะ ชนะเลิศนะคะจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมด้วยถ้วยรางวัลค่ะ และในประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะคะ จะได้รับถ้วยรางวัลนะคะ จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเช่นเดียวกันค่ะ พร้อมด้วยรางวัลเงินสด สองแสน บาทค่ะ ในส่วนของประเภทติดพิมพ์ขนาดเล็กนะคะ ชนะเลิศจะได้รับรางวัลเงินสด หนึ่งแสน บาท พร้อมถ้วยรางวัลนะคะ และก็ยังมีในส่วนของรางวัลของประเภทต้นเทียนโบราณด้วยค่ะ ซึ่งชนะเลิศในประเภทต้นเทียนโบราณนี้นะคะ จะได้รับรางวัลเงินสด สามหมื่น บาท และประเภทศิลปินรุ่นใหม่สืบสานตำนานเทียนอุบลราชธานีนะคะ ชนะเลิศก็จะรับรางวัลเงินสด หกหมื่น บาท พร้อมด้วยถ้วยรางวัลค่ะ
สำหรับการจัดงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะครับประจำปีนี้นั้นจัดทั้งเดือนเลยนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับซึ่งวันที่สี่กรกฎาคมที่ผ่านมามีพิธีเปิดงานประติมากรรมเทียนนานาชาติครั้งที่หกที่บริเวณหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามนะครับส่วนวันที่สิบกรกฎาคมที่ผ่านมานะครับได้มีการแสดงลำน้ำพลูนเพลินลำน้ำมูลเพลินลำนำเพลงนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
วันที่สิบสองกรกฎาคมที่ผ่านมาเปิดถนนสายเทียนบริเวณหน้าศาลหลักเมืองอุบลราชธานีนะครับมีการสาธิตการแกะสลักติดพิมพ์เทียนณบริเวณพิธีหน้าศาลหลักเมืองส่วนวันที่สิบสี่กรกฎาคม
จากโรงเรียนเบญจมหาราชอีกเทื่อหนึ่งครับ
มีการประกวด นางสาวงามเทียนพรรษานะครับและก็งานพาแรงที่โรงแรมซูนีแกรนด์ชั้นห้านะครับ
ขบวนที่ท่านจะเห็นต่อไปนี้นะคะเป็นขบวนเทียนพรรษาจากวัดเมืองเดชอำเภอเดชอุดมนะคะขอขอบคุณท่านนายอำเภอเดชอุดมค่ะท่านชัยวัฒน์พันนารานะคะพร้อมทั้งท่านพระครูกุศลธรรมาภรณ์นะคะเจ้าคณะอำเภอเดชอุดม
ส่วนวันที่สิบห้ากรกฎาคมเมื่อวานที่ผ่านมานะครับ พิธีอัญเชิญเทียนพรรษาพระราชทานและพระอาบน้ำฝนพระราชทานทางชลมารคบริเวณลำน้ำมูลท่าน้ำวัดหลวง ท่าน้ำวัดสุปัตนารามวรวิหาร และก็การแสดงมหาดุริยางค์ณบริเวณสนามทุ่งศรีเมืองรวมไปถึงพิธีมหาเวียนเทียนนะครับ
เจ้าวาดวัดเมืองเดชนะคะที่ได้รังสรรค์เทียนสวยๆให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับชมกันในปีนี้ค่ะ
ณบริเวณวัดศรีอุบลรัตนารามและชมการแสดงประกอบแสงเสียงขบวนแห่เทียนภาคกลางคืนณบริเวณประรำพิธีหน้าวัดศรีอุบลรัตนารามครับ
อยากให้ท่านผู้มีเกียรติท่านผู้ท่านผู้เอ่อท่านผู้ชมทางบ้านได้มีโอกาสมาร่วมนั่ง
ครับ
รับชมขบวนแห่เทียนกับเราตรงนี้จริงๆเลยนะคะอยากจะบอกว่าโอ้โหสัมผัสได้ถึงขนบธรรมเนียมประเพณีที่ได้มีการสืบสานนะคะมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ
ค่ะในขบวนนะคะก็ประกอบไปด้วย นายกอบตทุกอบตในอำเภอเดชอุดมนะคะโดยเฉพาะท่าน
ได้ยินเสียงพิณเสียงแคนแล้วรู้สึกนะคะรู้สึก ปลาบปลื้มใจแทนชาวจังหวัดอุบลราชธานีที่มี
องค์หญิงนะคะได้มาร่วมขบวนในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
งานประเพณีที่ดีงามรวมไปถึงงานประเพณีที่ยิ่งใหญ่นะคะ
ขบวนนี้เป็นขบวนถือว่าสนุกสนานรื่นเริงนะคะ
อวดอวดสู่สายตาของชาวโลกได้มากขนาดนี้นะคะ
ครับ
ถึงแม้ว่า
ฟังเสียงกล่องเสียงพิณเสียงแคนมาบ้านนะครับเนาะขบวนฟ้อนขบวนล่ำ
จะต้องมีการฝึกซ้อมนะคะตลอดทั้งเดือนเลย
ใช่ครับ
วันนี้เพื่อวันนี้วันเดียวนะคะ
แต่งกายเป็นชุด
ก็ทำให้งานประเพณีนี้ยิ่งใหญ่นะคะ
มา ประจำจังหอุบลราชธานีผ่ากาบัวด้วยพี่น้องเด้อ
สมกับเป็นต้นตำรับแห่งเทียนพรรษา
ขอเสียงปรบมือต้อนรับขบวนจากอำเภอเดชอุดมอีกเรื่องนึงครับ
แห่งเทียนพรรษาอย่างแท้จริงนะคะ
โดยสำหรับปีนี้นะครับความพิเศษ
ค่ะ
อยู่ที่ตรงบริเวณอัฒจันทร์ที่นั่งของคุณผู้ชมนะครับทุกปีที่ผ่านมาจะมีการ
ถือว่าเป็นความร่วมมือร่วมใจกันนะคะ ไม่ว่าจะ อยู่ใกล้อยู่ไกล
เก็บเงิน
ค่ะ
ที่ไหนในเมื่อมีงานประจำปีงานประเพณีแห่เทียนพรรษานะคะทุกคนนะคะก็จะมาร่วมใจกัน
แต่ว่าปีนี้นะครับทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีท่านเปิดให้นั่งชมทุกท่านสามารถขึ้นไปนั่งชมบนอัฒจันทร์ได้ฟรีได้เลยนะครับ
ค่ะ
และในปีนี้นะคะถือว่าเป็นปีมหามงคลที่ทุกคนจะมาร่วมกันเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราค่ะ
สำหรับขบวนต่อไปที่คุณผู้ชมจะได้ชมความสวยสดงดงามของ
ค่ะ
Ladies and gentlemen, this district
ต้นเทียนนะครับ ก็เป็นเทียนพรรษาจากวัดเมืองเดชอำเภอ
have a chance
ค่ะ
เดชอุดมนะครับ
to take part
ซึ่งเมื่อปีที่แล้วก็ คว้ารางวัลชนะเลิศไปนะคะ
in this event,
ใช่ครับ
and many of them are
มาดูกันนะคะว่าปีนี้จะ
the people, I mean, for the local people in the Dejong district.
สามารถรักษาตำแหน่งแชมป์เอาไว้ ได้หรือไม่ค่ะ
The Physiological is very joyful.
ต้องถือได้ว่าปีนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ
ค่ะไม่ร้อนนะคะ
ใช่ครับ
ฟ้าฝนเป็นใจเป็นอย่างมากทีเดียวค่ะซึ่งทุกปีเนี้ยก็แหมแดดจะออกตั้งแต่เช้าเลยนะคะคุณประเทศคะ
ใช่ครับ
ถึงท่านท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะปีนี้ไม่ได้มีโอกาสมา
ที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งกองเย้าจากข้างอำเภอเดชอุดม
ร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีก็อยากจะขอเชิญชวนนะคะว่าปีหน้านะคะ
ตามมาด้วย ขบวนต้นเทียน
ใช่ครับ
อยากจะให้มาร่วมงานประเพณีแห่เทียนพรรษาแต่ไม่ใช่มา
ติดพิมพ์ ขนาดใหญ่นะครับจากทางวัดเมืองเดชอำเภอ
ในพิธีเปิดนะคะ
ครับ
เดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานี
คุณผู้ชมสามารถมาร่วมงานได้ก่อนล่วงหน้าหนึ่งสัปดาห์เลยนะคะเพราะว่าจะมีกิจกรรมเยือนชุมชนประดิษฐ์เทียนพรรษาและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมเองก็จะได้มีโอกาสนะคะสัมผัสและก็ใกล้ชิดนะคะการทำเทียนนะคะจากคุ้มวัดต่างๆอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
เบิ่งไล่พิมพ์นะครับติดมานะครับมีความ งดงาม ความอ่อนช้อยนะครับบ่งบอกถึงความ ตั้งใจจริงของชาวอุบลราชธานีที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาออกมาให้พี่น้องได้เห็น สำหรับต้นเทียนพรรษาในอุบลราชธานีแตกต่างจากจังหวัด
ถือว่าเป็นมนต์เสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของนักท่องเที่ยวที่กล่าวขวัญถึงอุบลราชธานีมากนะครับ
อื่นๆที่จัดขึ้น
คือได้มีโอกาสในการติดพิมพ์ต้นเทียน
อุบลราชธานีนะครับเป็นจังหวัดเดียวใน
ค่ะ
และก็มีโอกาสในการที่จะเป็นช่างเทียน
ประเทศไทยที่มีการเฮ็ดต้นเทียนพรรษาออก
ค่ะ
พอเวลาที่เทียนออกมาแสดงนะครับเราก็จะภูมิใจได้ว่านี่เป็นผลงานของเราเป็นผลงานของนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับ
มา ถ่ายทอดในเรื่องของคุณพระชาดกคำสอนทางพุทธศาสนาให้พี่น้องนำไป
ใช่
ที่มา
ประยุกต์
แล้วค่ะ
เยือนคุ้มวัดต่างๆ
ใส่ ในชีวิตประจำวันครับ
มาแล้วค่ะขบวน
ค่ะต้นเทียนพรรษาของอำเภอ
แห่เทียนพรรษานะของวัดเมืองเดชนะคะจากอำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
เดชอุดมนะคะเป็นเทียนพรรษาที่นำมาถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในชื่อว่า
ซึ่งในส่วนของวัดเมืองเดชเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ย
เทิดไท้องค์ราชันนะคะถือว่าเป็นขบวน ติดพิมพ์นะคะเป็น
ครับ
จะ
เทียนติดพิมพ์มิติใหม่ของเมืองอุบลราชธานีค่ะซึ่งทางเทียนพรรษาวัดเมืองเดชนะคะได้
ส่งในประเภทแกะสลักมาโดยตลอด แต่เพิ่งมาเปลี่ยนเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เนี่ยค่ะคุณประเทศ
ครับ
จำลอง
ที่
พุทธชาดกมารวมกันนะคะในส่วนที่หนึ่งค่ะจะขอกราบเรียนให้ทราบนะคะว่า
เปลี่ยนมาเป็นประเภทต้นเทียน ประเภทติดพิมพ์แล้วก็ไม่ทำให้พี่น้องชาวอำเภอเดชอุดมนั้นผิดหวังนะ
เป็น
ได้
พญา
คะเพราะว่า
รับรางวัลด้วยใช่ไหมครับ
ราชสีห์นะคะเป็นสัตว์ในหิมพานต์นะคะซึ่งแสดงความเข้มแข็งความสง่างามซึ่งหมายถึงความเข้มแข็งความสามัคคีของชาวเดชอุดมนั่นเองค่ะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศค่ะแล้วปีนี้ก็เลยจัดส่งนะคะต้นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์ต่อนะคะก็มาร่วมลุ้นและให้กำลังใจกันค่ะว่าจะสามารถคว้าแชมป์รักษาแชมป์ไว้หรือเปล่าได้หรือเปล่าในปีนี้นะคะ
ครับทางคณะช่างผู้จัดทำเทียนพรรษาอำเภอเดชอุดมนะครับได้
ชุดที่สองนะครับขององค์ประกอบต้นเทียนเป็นภาพในตอนพระศาสดาประสูติ
ออกแบบให้คุณผู้ชมทุกท่านได้ชมได้ชมความสวยงามอ่อนช้อยและก็ความคิดสร้างสรรค์เนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ในเชิงช่างอาจจะดูไม่ค่อยสมจริงนั้นแต่
ส่วนที่สามนะครับก็คือ
ค่ะ
ว่า
ลำต้นเทียนพรรษา
ต้นเทียนต้นนี้เน้นในเรื่องของความสุขความเพลิดเพลินความอิ่มอกอิ่มใจของ
ที่เส้นผ่าศูนย์กลาง ห้าสิบสามเซนติเมตร
ค่ะ
ทุกท่านที่มาชมศิลปะของเทียนพรรษาที่ถวายเป็นพระราชกุศล
ประกอบด้วยลวดลายผสมกลมกลืนกับภาพลายไทยนะครับที่
แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเทิดไท้องค์ราชันสวยงามที่สุดนะครับและก็เป็นเทียนพรรษาประเภทติดพิมพ์
มีความวิจิตรพิสดารและก็มีความสวยสดงดงามครับถ้าพี่น้องพออกพอใจนะครับกับต้นเทียน
เรียกได้ว่าอย่างที่คุณอรวรรณพูดนะฮะเป็น
ค่ะ
พรรษาตัวนี้จากวัดเมืองเดชขอเสียงตบมือดังๆ
มิติใหม่ของอุบลราชธานีครับ
เนื่องจากว่าเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่มากๆเลยนะคะก็จะมีการประดิษฐ์นะคะในส่วนต่างๆ
ครับ
แยกออกเป็นส่วนๆนะคะ ส่วนที่ หนึ่งนี้ค่ะก็
Ladies and gentlemen, you will see uh, the big size of candles from
จะเป็น พระยาราชสีห์นะคะ ซึ่งนับว่าเป็นสัตว์ในหิมพานต์นะคะ
Detidom district.
มีความหมาย ถึงความ
It's talking about the, the story of Buddha
เข้มแข็งความสง่างาม
and
แสดงถึงพลังความเข้ม แข็งค่ะความ
just the way of life of
สามัคคีของชาวอำเภอเดชอุดมโดย
Buddhists try to present or try to show
เทศบาลองค์การบริหารส่วนตำบลพ่อค้าประชาชนนะคะ
how
และประชาชน
uh, Buddha try to enlightenment himself and have a
ทุกหมู่เหล่าได้ร่วมกันคิดขึ้นนะคะ ในส่วนของเอ่อตอนที่สองนะคะ
teaching to the people.
ก็จะเป็นภาพในตอนพระศาสดาประสูตินะคะ
ค่ะขบวนเทียนของฝรั่งเศสนะคะก็ได้
นี่ค่ะ
พูดถึง
สวยงามทีเดียวค่ะ
ในเรื่องของพระพุทธเจ้านะคะไม่ว่าจะพระองค์ท่านทรงเสด็จปรินิพพานหรือทรงตรัสรู้นะคะแล้วก็รวมๆแล้วนะคะก็จะมีสิ่งที่สำคัญและก็สิ่งที่รวมใจของชาวไทยของเรานะคะนั่นก็
ครับสำหรับในช่วงนี้เรามีพิธีกรภาคสนามอีกท่านหนึ่งนะครับคุณจินชยาจิปนัฐิการนะครับจะไป
ค่ะ
คือ
สัมภาษณ์ทางเพื่อนบ้านของเรานะครับท่าน
ภาพพระบรมสารีริสของพระบาท
ค่ะ
รองเจ้าแขวงสาละวันนะครับ
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะที่เป็นจุดรวมใจของเราชาวไทยนะคะรวมทั้งได้นำพระราชดำรัสของพระองค์ท่านนะคะได้มาเป็นตราสัญลักษณ์
และอีกสักครู่นะคะจะไปพูดคุยกับท่านรองเจ้าแขวงสาละวันนะคะ ท่านศรีเฮงหอมสมบัตินะคะถึง ในส่วนของการจัดงานแล้วก็
ในประจำปีนี้ด้วยค่ะสำหรับวันเด็กนั่นเองค่ะ
ในส่วนของการที่ท่านเองได้มีโอกาสนะคะ มาร่วมงานประเพณีของ
สำหรับชุดการแสดงประกอบขบวนต้นเทียนจากวัดพระเดชอำเภอเดชอุดมนะครับเป็นการแสดง
ชาวไทย โดยเฉพาะของพี่น้องชาวอุบลราชธานีในปีนี้นะคะว่ารู้สึกอย่างไรนะคะในฐานะ
ศิลปะพื้นบ้านจากโรงเรียนอาเวมาริอาคือชุดการแสดงว่างามแง่มล่ำเพื่อครับ
เพื่อนบ้าน นะคะ คุณประเทศทราบไหมคะว่า
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันจีนัชยาจีปนาธิการนะคะ ตอนนี้อยู่กับเจ้าแขวงสารวันนะคะ ซึ่งท่านเป็นรองเจ้าแขวงสารวันแล้วก็มาชมงานในวันนี้ค่ะ ท่านศรีเฮงหอมสมบัติค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ เป็นครั้งแรกไหมคะที่มา
เจ้าเป็นครั้งทมิตที่ได้มา ชมงานแห่เทียนพรรษาประจำปีของจังหวัดอุบล
เป็นครั้งแรกของรองเจ้าแขวงสารวันนะคะและประทับใจอย่างเป็นพิเศษบอกคะ
ก็ รู้สึกประทับใจเป็นพิเศษเกี่ยวกับการอนุรักษ์รักษา วัฒนธรรมอันดีงามของชาวอุบลและพิเศษสุดก็เห็นว่าชาวอุบล ได้แสดงการฟ้อน ลำสารวันซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของแขวงสารวันแห่งสปปลาวได้ค่ายคือ ชาวสารวันนี่เลย ประทับใจหลาย
สิ่งที่รองเจ้าแขวงประทับใจมากๆนะคะ ก็คือการอนุรักษ์วัฒนธรรมของไทยเอาไว้นะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่ประทับใจที่สุดเลยก็คือการฟ้อนรำสารวัน ซึ่งท่านรองเจ้าแขวงบอกว่าเป็นการฟ้อนรำที่คล้ายคลึงกับของ original หรือว่าของดั้งเดิมของสารวันมากๆเลยนะคะถ้ามีโอกาสกลับมาอีกจะกลับมาไหมคะ
คิดว่า คือจะมีโอกาสกลับมาอุบลอีกเพราะว่าอุบลกับแขวงสารวันของพวกเฮาเนี่ยก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องซึ่งมีพรมแดนมีชายแดนติดจอดกันและทุกๆปีพวกเฮาก็มีโอกาสได้พบปะ